ขับ สาม ปี ฟรีค่าซ่อม มาแล้วครับ สุดยอดรถเบนซ์ E-Class ที่ช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงิน ประหยัดเวลาไม่เสี่ยงกับค่าซ่อมบานปลาย และนี่ก็คือสุดยอดรถเบนซ์ที่หลายท่านนั้นปรารถนาอยากได้อยากมี Benz E-Class W สองหนึ่งสอง รุ่น E สองห้าศูนย์ CGI avantgarde ปี สิบสอง ถือได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ หายากและก็ยอดนิยม ของประเทศไทย ซึ่งโฉมนี้จะเป็นโฉมสี่ตา เป็นรุ่นก่อน facelift ก่อนไฟรวมนั่นเอง ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบหก facelift ในปี สิบสาม ก็จะเป็นไฟรวม แต่คันนี้ได้โฉมก่อน facelift แล้วก็เป็นรถมือเดียว ตั้งแต่ป้ายแดงเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเข้าศูนย์ทุกระยะ ผ่านการ ตรวจสอบจากคอมพิวเตอร์สตาร์ตรวจเช็คเนี่ยจากช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนี่ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่าง เครื่องยนต์เกียร์ เฟือง advance ท่อน้ำข้างเครื่อง ทำมาครบจบหมดแล้ว ในส่วนของภายนอก การสปาพรีเมียมสี่ขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการทำสีล้อใหม่ center ล้อ center cap ดุมล้อ ทำสปาแข็งกาดช่วงล่าง ครบหมดทุกขั้นตอน แล้วภายในก็ทำผ้าหลังคาทำปุ่มครบหมดแล้ว คันนี้ได้ฟิล์มพรีเมียม ฟิล์ม วีคู ด้วย คือซื้อไปอ่ะเอาไปขับได้เลย ย้ำนะฮะ ซื้อไปเอาไปขับได้เลย เหมือนกับรถใหม่ แล้วก็warranty สาม ปี เหมือนรถใหม่ที่ท่านผู้ชม จะไปหารถเบนซ์ E-Class มือสอง น้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ได้ที่ไหน และสำหรับ benz vip วันนี้ก็มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นอ่ะทีนี้เราดูรอบคันไปแล้วในส่วนของสีนั้น ถือว่ามีการสปามาแล้วเต็ม step แล้วก็มีการเคลือบแก้วไปหนึ่งระดับแล้ว แล้วสำหรับการจองนะถ้าหากว่ามีการจองเนี่ยก็จะเคลือบให้อีกหนึ่งชั้น เอาไปขับหล่อๆได้เลยอาทีนี้เรามาดูความสวยงามภายนอกก็จะได้โฉมสีตา เป็นโคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอน เป็นแสงสีขาว แล้วก็ไฟคันนี้เนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะสว่างนั่นก็คือเป็นไฟ cornering นั่นเอง และเวลาที่ขับในทางไกลหรือมอเตอร์เวย์เนี่ยมันก็จะให้ลำแสงที่ส่องสว่างได้อย่าง ไกลทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนั้นก็ได้ในส่วนของ ไฟ daytime light หรือว่าไฟ day ตรงตรงนี้ เพราะว่าเป็นปี สิบสอง แล้ว ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความงดงามด้วย นอกจากนั้นก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดเป็น Parktronic ด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับโฉมนี้ก็จะมีในส่วนของกระ กระจังหน้าโครเมียมแล้วก็ดาวลอย สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจ ก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วดาวก็จะต้องเงางามด้วย แบบนี้เลยท่านผู้ชมคือสุดยอด ส่วนกระจังนี่จะเป็นกระจัง two-tone ว่าตัว avantgarde มันจะมีโครเมียมตัดกับสีดำ ซึ่งเน้นความสปอร์ตและก็ความหรูหราในตัว อ่ะถัดมาเรามาดูล้อยางครับฝั่งซ้ายมือ คันนี้ก็ได้ยางใหม่ สี่ เส้น รัดด้วยยาง สองสี่ห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด จากโรงงาน ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นแม็กลายดอกไม้นะก็คือแม็กตรงรุ่นเลยนี่ครับ center เปลี่ยนใหม่ล้อทำสีใหม่อย่างพรีเมียม center ล้อทำสีแล้วอย่างที่ผมบอก แล้วก็ได้ช่วงล่างในส่วนของช่วงล่าง avantgarde นั่นก็คือช่วงล่างแบบ sport suspension นั่นเอง มันจะเตี้ยกว่าตัว Elegant ประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรแล้วช่วงล่างตัวนี้จะแน่นจะ firm กว่า ขับสนุกกว่าเบรกดีกว่าแบบสั้นกว่านั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นพวกคิ้วโครเมียมในสไตล์ของ E-Class ก็จะงดงามเลย กับรอบคันเลย กระจกมองข้างเป็น สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตัว C อยู่ในตัวอ่ะทีนี้เราจะมาดูภายใน ภายในก็จะเน้นถึงความหรูหราสง่างามที่ ผสมด้วย ลายไม้ แล้วก็ในส่วนของไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่เป็นไฟสีส้ม นี่แหละครับคือความหรูหราที่มาพร้อมกับความเร่าร้อนในสไตล์ของ avantgarde นั่นเอง ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเทา แล้วก็ตัดด้วยลายไม้เงา เห็นไหมครับ ก็จะมี trim ที่เป็น ลายไม้เนี่ยรอบคันอย่างสง่างามเลย แล้วก็สภาพของรถคันนี้เนี่ยเหมือนใหม่ป้ายแดงที่ผมบอกว่าในส่วนของเบาะมีการทำสปาแล้วเป็นหนังแท้หนังดั้งเดิมพวกปุ่มต่างๆทำสปามาหมดแล้ว เปลี่ยนให้แล้วผ้าหลังคาไม่มีบวมไม่มีลอก เพราะว่า ทำให้ใหม่หมดแล้วท่านผู้ชม แล้วคันนี้ในส่วนของออปชันคุณจะได้เบาะไฟฟ้า memory สามจุด ทั้งฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ฝั่งคนขับ นอกจากนั้นได้แอร์สามโซน เป็นแอร์ดิจิตอล เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี จากโรงงาน วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มาตรฐานจากโรงงานหมด เพราะว่าคงความเดิมจากโรงงาน คนไหนที่ชอบรถเบนซ์สเปคเดิมๆนะ บอกเลยครับว่าต้องคันนี้เท่านั้น เอาถัดมาทีนี้เป็นในส่วนของ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีในส่วนของออปชันที่เป็นออปชันตัว rare นั่นก็คือในส่วนของแอร์เสา แอร์เสา แอร์ตอนหลังเป็นดิจิตอล ม่านข้างเป็น manual ม่านหลังเป็นไฟฟ้า นี่ท่านผู้ชม เวลาเดินทางไกลนะ คนไหนที่ชอบเดินทางไกลในเวลากลางวันช่วงเที่ยงเที่ยงช่วงบ่ายๆตอนนี้มันร้อนใช่ไหมก็สามารถที่จะใช้ม่านรอบคันเนี่ย ได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลย แล้วแอร์ตอนหลังอย่างที่ผมบอกมันเป็นแอร์ปรับดิจิตอลคุณก็สามารถที่จะ control ได้อย่างสบายเลย ต่อมานะครับเรามาดูส่วนของด้านท้าย เนี่ยครับรุ่น E เนี่ยเป็นจะเป็น E สองห้าศูนย์นะ E สองห้าศูนย์ cgi ก็คือเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนั่นเอง หรือว่าชาร์จแก๊สโซลีน injection นี่ฮะก็คือเป็น เบนซินแบบฉีดตรงอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนของห้องท้าย สภาพใหม่กริบอ่าถ้าคนไหนชอบไปตีกอล์ฟนะก็สามารถที่จะขนถุงกอล์ฟได้สบายๆสองถุง ถ้าชอบเดินทางไกลกระเป๋าเดินทางก็สามารถที่จะบรรทุกได้อย่างจุใจแน่นอน และสภาพก็ใหม่มาก มีในส่วนของ ตัวนี้จะมียางอะไหล่ รุ่นนี้ยังมียางอะไหล่อยู่นะ ไม่ใช่ยางรันแฟตเห็นไหมท่านผู้ชม ก็เป็น แม็กเดิมจากโรงงานเลย นะโอเคครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ ฝั่งคนขับ นี่ฮะฝั่งคนขับก็เริ่มตั้งแต่แผงข้าง เป็นลายไม้ เงาอย่างที่ผมบอก เนี่ยมาดูที่เบาะก็แล้วกันตากล้องโอเค เบาะเหมือนรถใหม่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ใหม่กริบเลยเพราะว่าเราคงความเดิมจากโรงงานย้ำนะครับคงความเดิมจากโรงงานที่ถือว่าสภาพยอดเยี่ยมมาก คะแนนนะผมว่ายังไงก็เก้าสิบบวกสำหรับคันนี้อ่ะที่เรามาดูส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็น สีดำสีก้านทรงคลาสสิกหุ้มด้วยหนัง Nappa แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control speed limit แล้วก็ paddle shift บวกลบซ้ายขวาเกียร์เป็นเกียร์คอเจ็ด speed อยู่ตรงนี้ เวลาจะใช้งานก็ง่ายๆครับเพียงแค่ดันขึ้นดันลงแค่นั้นเองนี่ก็คือจุดเด่นของเกียร์ของเขาส่วนเลขไมล์นะครับก็เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง อ่ะโอเคครับทีนี้ไปดูส่วนของ ขุมพลัง นี่ก็คือในส่วนของขุมพลังเบนซินเทอร์โบตัวนี้นะเป็นตัวที่ แรง แล้วก็ในส่วนของความทนทานก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็มีใช้อยู่ในหลายรุ่นเพราะว่าเป็น เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง อี โว รหัสเครื่องยนต์นี้ มีใช้อยู่ในหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ใช้เครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง อี โว หมด สภาพของเครื่องยนต์คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เนี่ยก็บอกเลยว่า สภาพกริบแล้วก็เป็นเลขแล้วก็เป็นเบนซ์ศูนย์ไทยด้วย นี่ท่านผู้ชมห้องเครื่องก็แห้งสะอาดสะอาดเข้าศูนย์ทุกระยะนะ ตัวถังก็เดิมๆนี่ฮะพวก mark พวกน็อตก็ยัง คงอยู่ ทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาดูส่วนของประสิทธิภาพของเขา สองร้อยสี่แรงม้า แรงไหมฮะ สองร้อยสี่แรงม้า แล้วก็ในส่วนของแรงบิดก็สามร้อยสิบนิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed หรือว่า เจ็ด G-Tronic เนี่ยจะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนี่ก็คือในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ก็ถือได้เลยว่าไม่เป็นที่สองรองใครในเรื่องของความแรง และสำหรับในส่วนของราคา ก็จะเป็นราคาที่พรีเมียมอย่างที่ผมได้นำต้นคลิปว่าขับสามปีฟรีค่าซ่อมคล้ายๆกับรถใหม่ป้ายแดงที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้เครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวมนะเอามาเคลม Benz VIP เคลมให้คุณฟรีคุณไม่ต้องจ่ายสักบาทท่านผู้ชมไม่ต้องจ่ายสักบาทนะการันตีสามปีเหมือนเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยราคาอยู่ที่ แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สาม ปีนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชม สำหรับคนไหนที่ดูรถแล้ว รู้ว่ารถสวย มือเดียว เลขไมล์น้อยเข้าศูนย์ทุกระยะ ยอมรับได้ แต่ไม่อยากจะได้ในส่วนของการ warranty สาม ปี อาจจะมองว่าราคามันอาจจะสูงไปหน่อย แต่อยากจะขับรถเบนซ์ ที่ไม่มี warranty สาม ปีก็ได้ ยอมรับในสภาพนี้ได้ เอาไปขับแบบสบายใจ ผมก็จะมีราคาสุดพิเศษให้ นั่นก็คือ เป็นราคา หนึ่ง ปี หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณจะได้ warranty หนึ่ง ปี ไม่จำกัดระยะทาง เครื่องเสียเกียร์พังช่องหลวม เคลมได้เช่นเดียวกัน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกัน สองแสน และมีอีกหนึ่งราคาท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย การันตี หนึ่ง ปี คุณยังไม่เอาเนี่ย ก็จะมี ราคาที่ไม่มี warranty เลย เป็นราคาสุดท้าย ถือว่าเป็นราคาพรีเมียม ที่สุดแล้ว อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคา ดีที่สุดของรถเบนซ์คันนี้ แล้วถ้าคุณจองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ จองภายในวันเสาร์ ผมจะให้เพิ่มในส่วนของ warranty หกสิบ วันฟรีค่าซ่อม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท warranty หกสิบ วันฟรีค่าซ่อม คุณไม่ต้องจ่ายถ้าเกิดปัญหาในช่วง หกสิบ วัน แล้วยืนราคาเพียงแค่ หนึ่ง วันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ติดต่อที่ benz vip เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip ช่วยคุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ง่ายๆ